สวัสดีครับ พามาหาหอยแล้ววันนี้ สีส้มแป๊ดเลยครับ <laughs> ว่ามาหาหอย พาท่านผู้ชมทางบ้านมาหาหอย นี่ครับ อาน้อยไปทำงานปะ
ทำ
ทำเลย ตัวใหญ่มองทีมันหลอกตานะ
อืมบางทีไม่รู้ว่ามันเป็นตัวใหญ่
ตัวนี้ฝั่งตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ สวัสดีครับ นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับวันนี้มาหาหอยกันครับ เนาะ ไงร้อน ร้อน นะครับ เพิ่งจะลงมานะครับร้อน น้ำลงครับรอน้ำลงนะครับ เดี๋ยวมาหา นะครับนี่ก็จะเป็น นะครับแป๊บเดียวครับนี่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  นี่ครับแป๊บเดียวนะครับต้องแช่น้ำไว้นะครับ ตัวดูตัว นี่ครับ จอด